สุดล้ำมือถือรุ่นใหม่ชาร์จได้ไม่ง้อไฟ ปัจจุบันสมาร์ทโฟนกลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน แต่ปัญหาใหญ่ที่หลายคนเจอก็คือแบตหมดไว หรือว่าลืมพกสายชาร์จ แต่ล่าสุด Infinix แบรนด์สมาร์ทโฟนจากจีน เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ด้วยสมาร์ทโฟนต้นแบบที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้ด้านหลัง และเคสโทรศัพท์ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่จากพลังงานแสงอาทิตย์ได้ โดยใช้เทคโนโลยี Solar Energy Reserving ซึ่งใช้เซลล์แสงอาทิตย์ที่บางกว่าและผลิตได้ในราคาถูกกว่าซิลิคอนทั่วไป สมาร์ทโฟนและเคสสามารถชาร์จพลังงานได้สูงสุด สอง วัตต์ ช่วยเติมพลังงานสำรองขณะไม่ได้ใช้งาน ระบบ Maximum Power Point Tracking ควบคุมแรงดันไฟฟ้าให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ทำให้เครื่องร้อนจนเกินไป คาดว่าลดการพึ่งพาไฟฟ้าและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อนๆคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้นแค่ไหน ถ้ามีขายจริงจะสนใจซื้อมาใช้หรือไม่ หรือใครมีประสบการณ์ในการใช้เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์แบบอื่นๆ เล่าให้กันฟังบ้างนะคะ